เออแล้วมึงทายมาทิ้งพุ่งอะไรมึงก็บอกสิแม่
โอ้ย ติดเด็กไม่ได้
ถ่ายเด็กนักเรียน ถ่ายเด็กนักเรียนนะ เขาวิ่งกันนี้นะต้อง
เฮ้ยมึงเสร็จ ทีนี้เป็นหลักฐานเลย
ถ่ายไปหลักฐานกัน
นี่เป็นหลักฐานเลย
ไม่ได้
ใช่ใช่ ไม่ย้อนแสงอีก จะแค่เดี๋ยวก็ขยายแสงกันแป๊บหนึ่งมืดไป
คนเป็นดำจะให้ข้าวได้ไง
เออ
ช่องอะไร ช่องกีกะกีกะ
ช่องผู้เฒ่า พาไป
เออ มันได้ตังค์เลยใช่ไหม
โอ้กูถามไป
แต่นี่ยูทูบลงมาเยอะแยะหมดโอ้หมอปลา